สวัสดีค่ะ Hi hi hi
Hi.
ตอนนี้นะคะอยู่ที่ Garrett นะคะ Garrett เป็นที่ขายป๊อปคอร์นทุกคนก็รู้อยู่แล้วเนาะนี่เป็นอย่างนี้เนาะ ไม่ต้องพูดถึงอยู่ที่ญี่ปุ่นงานต่อแถวต้องมานะคะ I tell to our friends that don't have to talk about the line. If we are in Japan, everything is in the line, okay? โอเค ไม่ต้องพูดถึงเรื่องการต่อแถวนะคะ ถ้าอยู่ญี่ปุ่นก็รู้เรื่องนะคะ นี่เอาเมนูมาให้ดูเลยเนาะ100 เยนเท่ากับ20 27 บาทนะคะ ก็ดูราคากันเอาเองเนาะ
Mm. So many choices.
แล้วช่วงนี้เป็นช่วงซากุระตกนะคะ ก็จะมีเป็นดีไซน์แบบซากุระนะคะนี่ แต่วันนี้เนจะไม่เอาแบบกระป๋องนะคะ เพราะว่ามันจะถือเทอะทะเนาะตอนนี้เนอยู่ที่ <laughs> ตอนนี้เนอยู่ที่ Hi Hi <laughs> ตอนนี้เนอยู่ที่ฮาราจูกุนะคะ แล้วก็เนจะไม่ซื้อกระป๋องนะคะ เนจะแบบว่าซื้อแบบถุงมาแล้วกันไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่ 930 เหรียญ30 เยนก็ประมาณเกือบ 300 บาทนะคะ โอเค เนจะซื้อรสอัลมอนด์คาราเมลนะคะ นี่เนซื้อรสอัลมอนด์คาราเมล นี่รสนี้นะคะ นี่ จะแบบใส่ถุง โอเค เดี๋ยวเอาบรรยากาศรอบๆมาให้ดูนะคะ นี่ ฮาราจูกุนะคะ ฝนตกมาช่วงไม่ดีเนาะ มาตอนฝนตกอะไรเงี้ย แต่ว่าก็มีซากุระเนาะก็ยังสวยอยู่เนาะ นะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนะ ฮาราจูกุนะคะ
Very pretty area.
นะคะ เข้ามาแล้วซากุระเลิฟนะคะ
Oh, very good.
<laughs> Good. โออิชิเดสโออิชิ <laughs> Good good. หอมแบบเกินเหตุมาก หอมแบบเวอร์อะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่เนจะกินนะคะ ถึงแม้ว่าอันนี้เป็นแบรนด์ของชิคาโกก็ตามนะคะ แต่ว่าเนยังไม่เคยกินนะคะ ชิคาโกคืออยู่ที่อเมริกาเนาะ สามีก็เป็นคนชิคาโกนะคะ I told that you from Chicago, but I never try.
Never have.
โอเค เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วดูกันอีกรอบนะคะ ลูกซากุระอ่ะคาวาอี้มากเลยเนาะ
That's the little mix.
อร่อยมาก
No, I'm not gonna like it.
อ่ะอร่อยมากนะคะ อ่ะ ก็มีแบบให้ชิมด้วยนะ อ่ะ
Caramel crisp with almond.
อืม
Almond.
อืม
Thank you. Is that what one we got?
อ่ะ อือฮึ Good.
Yeah. Very tasty.
อืมโอเคค่ะแล้วเจอกันต่อเจอกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปบ๊ายบาย